วิธีทดสอบ
ที่ผ่านมาพระเราก็
ของจริงว่ายังไม่เตี้ยเลย
รับสนองอะไร
โอ้ถ้าใช่แล้วขั้นตอน
ศาลาปันสุข
มัน
ศาลาปันสุขค่ะ
อ๋อ
ว่าพ่อครูว่าน่าจะเอาแบบ
นั่นแหละสิขั้นเลย
มะเขือเทศงามๆเอาของงามๆไปวางหน่อยจะได้สมศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยค่ะคือเวลาผ่านก็จะมีแต่ผักบุ้งผักชายาเงี้ยค่ะผักไอ้
ถ้าใช่ถ้าเก่งยังไง แต่ตู้ผักบุ้ง
ผักโขมไม่ใช่ผักโขมก็เลยก็พยายามที่จะไปทำ
มันหายากมาก
พอไปแล้ว ก็มีเพื่อนไปด้วยพอมีเพื่อนไปด้วยเนี่ย ไปเจอคนมาเอา ก็ คนก็ได้หัวไชเท้าไป ประดาวที่ผ่านมาก็เอามะเขือเทศงามๆไปบ้างอะไรไปบ้างไปวางไว้แต่ว่า พอเพื่อนที่ไปด้วยนี่ก็คือ คนที่จะมาเอาน่ะ หัวไชเท้ามันอาจจะไม่งามกับบางส่วนที่แบ่งไว้ไปฝากญาติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คนที่จะมารับน่ะ เขาก็จะมาขอเอาหัวใหญ่ๆน่ะขอหัวใหญ่ที่แบ่งไว้ ก็เลยไปมองเห็นต่างกันว่า มองเห็นต่างว่าคนที่ไปด้วยเนี่ย ไปเห็นต่างว่า เนี่ยขนาดของฝากก็ยังจะมาเลือกอีกเนี่ยค่ะซุ้มเราน่าจะมีคนเฝ้าแล้วก็จัดสรร แล้วก็น่าจะมีการพัฒนาแต่ถ้ามองไปเนี่ยพวกเราทุกคนก็เห็นปัญหานะคะว่าควรจะมีกระบวนการจัดสรรถึงความเหมาะสมว่าถ้าจะมี ตู้ศาลากระท่อมปันสุขมันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่า อย่างน้อยๆไม่ต้องไปพูดเยอะคือไปสองคนก็เห็นต่างแล้วว่าแจกก็ต่างกันแล้ว
อืม
แค่การแจกก็ไปต่างกันอยู่ตรงนั้น
แต่ไม่ได้ดู
ค่ะ
ไม่ต้องเพ่งโทษหรอกก็ให้ก็ให้ไปเลย
จะแจกฟรี จะแจกฟรียังมีเงื่อนไข
ก็ทำมาถูกกันแล้ว
แต่ตู้เรากระท่อมเรายังมีความต่อเนื่องนะคะ
กุฏิ เสร็จแล้ว อืม
มันเมื่อวานที่รับพ่อครูที่สนามบินค่ะผ่านจวนผู้ว่าเนี่ยตู้เยอะนะแต่ว่าไม่มีของ
มีแต่ตู้
มีแต่ตู้
ก็พอเตรียมตัวกันได้
มันหมดน้ำยาน่ะ
หมดน้ำยา
หมดน้ำยา
เขาให้เราชนะให้คนละครึ่งเลย
<laughs> เราได้ชนะเลย
ไปอยู่ชนะ
ไปเป็นบัตรเลย
ขนาดกระพ้องกระแพงยังต่อเนื่องได้นะ
อืม
ช่วงนี้ชาวบ้านเขาอดอยากพอสมควรค่ะเพราะว่าผักมันก็เริ่มปลูกยากค่ะ
ผักปลูกยาก
ร้อน มันร้อนอากาศร้อน
เพราะว่ามัน ไม่ใช่หน้าหนาวแล้วค่ะ คือขี้เหร่หน่อยเขาก็เอาแล้วตอนนี้
เรา
ไม่มีผักฤดูร้อนนี่นะ
เก็บทั้งก้งเก็บผักบุ้งงานเก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้งเก็บผักขมนั่นไปใส่เขาให้เขาที่
หัวตะไคร้ กับข่า ผักฤดูร้อน
ผักบุ้งเขาก็ชอบค่ะ
ก็ขี้เหล็ก
นั่นน่ะเขาก็ได้ได้เขาก็เอาอ่ะ
ผักบุ้งได้ทั้งปีนี่นะ
ค่ะ
ผักบุ้งผักขมพวก
ผักบุ้งมีทั้งปีเลย
อะไรก็เอา
ผักขมผักอะไรก็เอาแต่ตะโก้งนี่เขาไม่เคย
ผักขมก็ทั้งปี ผักบุ้งเขาไม่รู้จัก
กินกัน
ถ้ามันเกี้ยมันอยู่ตาม
ตะโก้ง
มันเหมือนผักกระถิน
นอก
ก็มีเยอะแยะไปผักอื่นก็ได้ ผักกระถินผัก
ชายานี่ได้ตลอดนะชายา
ชายาอีกอะไรอะไรต่างๆนั่นนะ
เขารู้จักแล้วมั้ง
ยาก
ถ้าเราจะขยันทำนะมันก็เป็นบริการอันหนึ่ง
ชายา
ได้ ก็ดูดี
พยายาม
ชายา
ช่วยกัน
นี่น่าจะได้ทั้งปี
พยายามเติมเต็มกันนะคะ พยายาม เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ก็จะไปตัดต่อ
พวกเขาไม่มีแกกินมันจนเนี่ยมันไม่มีจะกินจริงๆนะ ไม่รู้จะไปหาอะไรกิน
แต่ไกลแม่น้ำมูลยังหาปลาหาอะไรได้นะครับ <laughs> ถ้าอยู่
หาปูหาปลาก็ไม่ใช่ได้จับง่ายๆนะ
อยู่แต่จักจั่น
มันหายาก
มันจะมาดิ้นมาให้จับง่ายๆปูปลา
ปลามันก็ไม่เยอะเหมือนเดิมหรอก
แต่คิดถึงพวกที่อยู่ ทุ่งกุลาก็เนี่ยนะหาง่าย
เดี๋ยวนี้ทุ่งกะลา
หากินน้อย
ก็ดีแล้วนะทุ่งกะลาเขาแหมปลูกข้าวเจ้าได้ที่หนึ่งเนี่ย เจ้าหอมมะลิ
แต่เขาก็พอตัวรอดถ้าคิดถึงพวกในสลัมในกรุงเทพโอ้โหยิ่งจนปัญญาต้นข้าวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
เอ้ยสลัมมันก็ต้องหากินตัง
ขนาดแผ่นดิ นจะเหยียบก็ยังไม่มีเลย แต่บ้านเราไม่อดอยาก
คนมันเอาว่าเห็นอะไรมาวิบากของคนกรรมของคนแต่ละคนมันเลือกไม่ได้
ไม่ไปเกิดยากหน้าเลย
ก็พยายามนะเขาก็พยายามที่จะให้มันดีมันเจริญมันไป มันไม่ง่าย แต่เราเองเราก็ไม่ โอ้โห พูดกันจริงๆแล้ว เปรียบวิบากของเราก็เปรียบวิบากของพวกสลัมพวกอะไรพวกนี้ ชาตินี้เราไม่ไปใกล้พวกนี้เลยนะไม่ไปของแหวนโอ้โหเข้าไปเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ผมไปอยู่ช่วงที่ <laughs> ไปเรียนลาวก็ไปอยู่ตั้งหลายเดือนนะครับ
เขาไปอยู่ไปเป็นพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่ได้ยังไงชีวิตโอ้
พี่ชาย เขา ก็ปรับตัวเขาก็ได้นะ
เราก็พยายามจะลงไปเหมือนเขาดูนะ มันก็ไม่เหมือนเขาทีเดียวมันเลยกลายเป็นเทพไปซะ
อืม
คือทุกมันนอกเรายังมันมี ที่ เดินที่ไหนที่นั่นโหแทบดินยังไม่ได้เหยียบเลยเหยียบแผ่นไม้ไอ้ต่อกันเรื่องแผ่นปูนนั่นเองออกมาก็เจอถนนคอนกรีต มันก็
ก็แปลกนะแปลกที่ว่าชาตินี้เราไม่คิดจะไปลองไป พยายามไปเป็นคนรวยเหมือนอย่างคนรวยเขา มันไม่เห็นเท่เลยพยายามไปเป็นคนจนเหมือนกับอย่างคนจนมันเท่
อืม
มันความคิดมันเราคิดอย่างนั้นนะ ไปทำอย่างพวกคนจนๆก็ทำอะเท่ไปทำอย่างคนรวยๆทำ
โอเค
มันเปลืองเลยนะมันแพงชิบหายเลยมันไม่เข้าท่าเลยนะ แล้วมันก็ไม่เห็นเท่ตรงไหนเลย
มันเรื่องมากกับ
ถ้าเรามาเป็นคนจน
คนจนนี่มันเรื่องมันง่ายๆเบาๆสบ
อย่างที่คนจนเขาเป็นเนี่ยมันเท่นะ
เท่ค่ะมี
ายๆ
มันไม่รู้สึกอาตมาว่า
สภาวะ ค่ะมีสภาวะ
มันเข้าท่ากว่ากัน
อยู่กับคนรวยนี่เรื่องมาก
ค่ะเข้าท่า
แล้วเป็นคนรวย ที่มันจะเท่ไปแข่งกันก็เป็นคนจนแข่งกันนี่มันเท่กว่าเยอะเลย
ค่ะ เท่
คือคนจนแล้วก็จะต้องรู้ว่าจนอย่างไรเป็นความจนที่มีความสุข จนอย่างเป็นคนที่มีคุณค่ามีประโยชน์ จนยังไม่สิ้นไรไม้ตอก ชัดๆก็คือจนอย่างอุดมสมบูรณ์โอ้เป็นยังไงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมที่พยายามพาทำเนี่ย
ชาวบ้านนอก
มันถึงเป็นปรัชญาที่น่าฟังกว่าไปเป็นรวยๆแข่งกันรวยไม่เห็นมีปรัชญาเลย มีแต่อวิชชา นี่มันมีปรัชญามีแต่อวิชชา